ลิโอเนล เมสซี่ สุดยอดนักฟุตบอลระดับตำนาน ลิโอเนล อันเดรส เมสซี่ ไลโอเนล อันเดรส เมสซี่ เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เมืองโรซาริโอ ประเทศอาร์เจนตินา วัยเด็กและจุดเริ่มต้น คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองพัน กำเนิด เกิดในครอบครัวชนชั้นแรงงานที่รักฟุตบอล เริ่มเล่นฟุตบอล เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ กับสโมสรท้องถิ่น แกรนโดลี แกรนโดลี โดยมีคุณพ่อเป็นโค้ช สโมสรเยาวชน ย้ายไปอยู่กับทีมเยาวชนของ Newell's Old Boys ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อาการป่วย ตอนอายุ สิบ ขวบ ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะขาดฮอร์โมนการเจริญเติบโต Growth Hormone Deficiency ซึ่งครอบครัวมีปัญหาค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูง เส้นทางกับบาร์เซโลนา เอฟ ซี บาร์เซโลนา คศ สองพัน ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ายไปสเปน ในปี สองพัน เมสซี่ ได้ไปทดสอบฝีเท้ากับบาร์เซโลนาที่สเปน และสโมสรประทับใจในพรสวรรค์ของเขามาก ถึงขนาดที่ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ตกลงเซ็นสัญญาเบื้องต้นบนกระดาษเช็ดปาก และยินดีจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด เข้าสู่ ลามาเซีย ลามาเซีย เข้าร่วมอะคาเดมีเยาวชนชื่อดังของบาร์เซโลนา เปิดตัวทีมชุดใหญ่ ลงเล่นอย่างไม่เป็นทางการครั้งแรก ในเกมกระชับมิตร ในปี สองพันสาม ขณะอายุ สิบหก ปี และลงเล่นอย่างเป็นทางการในลาลิกาครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ ขณะอายุ สิบเจ็ด ปี ความสำเร็จกับบาร์เซโลนาสร้างยุคทองให้กับสโมสรคว้าแชมป์มากมาย เช่น ลาลิกา สิบ สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัย สร้างสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร คว้ารางวัลส่วนตัวระดับโลกมากมายขณะอยู่ที่นี่ เช่น บัลลงดอร์ บายอนดีออร์ หก สมัย จนถึงปี สองพันสิบเก้า ปารีสแซงต์แชร์กแมง พี เอส จี คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ย้ายทีมครั้งใหญ่ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่ ต้องอำลาบาร์เซโลนาอย่างสุดช้ำ เนื่องจากปัญหาด้านกฎการเงินของลาลิกา ทำให้ไม่สามารถต่อสัญญาได้ สโมสรใหม่ ย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ปารีสเซนต์เจอร์เมน พี เอส จี ในลีกเอิงฝรั่งเศส ผลงานคว้าแชมป์ลีกเอิง สอง สมัย อินเตอร์ไมอามี่ อินเตอร์ไมอามี่ ซี เอฟ คศ สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบัน ย้ายสู่ เอ็ม แอล เอส ในปี สองพันยี่สิบสาม เมสซี่ ตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับ อินเตอร์ไมอามี่ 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 ซี เอฟ ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เอ็ม แอล เอส ของสหรัฐอเมริกา ความสำเร็จ นำทีมคว้าแชมป์ ลีกส์คัพ ลีกส์คัพ ได้ทันทีที่เข้าร่วม และยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่อง ทีมชาติอาร์เจนตินา เมสซี่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติอาร์เจนตินามาตั้งแต่ปี สองพันห้า โดยคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพดังนี้ เหรียญทองโอลิมปิก ปักกิ่ง สองพันแปด โกปาอเมริกา โคปาอเมริกา แชมป์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟุตบอลโลก ฟีฟ่าเวิลด์คัพ แชมป์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ซึ่งเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาและประเทศชาติ รางวัลส่วนตัวที่สำคัญ รวมถึงปัจจุบัน บัลลงดอร์ บายอนดีออร์ แปด สมัย สถิติโลก รองเท้าทองคำยุโรป European Golden Shoe หก สมัย สถิติโลก นักเตะยอดเยี่ยมฟุตบอลโลก FIFA World Cup Golden Ball สอง สมัย สองพันสิบสี่ สองพันยี่สิบสอง สถิติโลก กล่าวโดยสรุปชีวิตนักฟุตบอลของเมสซี่ เริ่มต้นจากการเป็นเด็กที่ต้องต่อสู้กับปัญหาด้านสุขภาพ สู่การเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบาร์เซโลนา และจบลงด้วยการเป็นแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นการปิดฉากเส้นทางอาชีพอันน่าทึ่งในยุโรป และสร้างปรากฏการณ์ใหม่ใน เอ็ม แอล เอส สหรัฐอเมริกา